ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
ว่าพรุ่งนี้เราจะรวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
แปดสี่แปดศูนย์ค่ะลูกค้าจ๋า
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
แปดสี่แปดศูนย์นะคะลูกค้าจ๋าใครได้เลขมันเด่นแปดกับหกเลยนะคะลูกค้าจ๋าสามหกแปดสามแปดเจ็ดสวยมากสามหกแปดสามแปดเจ็ดสวยมากนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็หกห้าห้าหกเนาะลูกค้าจ๋าต่อไปจะเป็นเลข หกสี่เนี่ยอันแน่นอน หกสี่คืออันแน่นอนแต่เขียนไว้แต่มันต้องเขียนลูกค้าในสูตรมันมีหกสี่เนี่ยอันแน่นอนลูกค้าจ๋าแต่มันต้องเขียนนะเพราะว่า ในสูตรมันได้นะคะลูกค้าจ๋าในสูตรมันได้ไม่รู้นะว่ามันอั้นหรือเปล่านะคะลูกค้าเพราะเลขเนี้ยลุงปล่อยตั้งแต่สามวันที่แล้วไม่ได้เพิ่งให้นะไม่